นี่ขอทานมาได้เห็นบ่ค่ะ <laughs> โอ้ยฟังไปค่ะผู้ใดแทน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 
ข้อยก็เลยมองถึงความความสำคัญของครอบครัวข่อยว่า ถ้าข่อยยังฝืนดื้อดึงอยู่กับน้องมนต์นี่หมู่ข่อยก็ไปบ่ได้ อันนี้เขาบอกแบบผู้ใหญ่ให้ฟังก่อนเด้อพี่น้องเด้อ ข่อยอยากให้ลูกข่อยไปเรียนแต่ข่อยบ่มีเงินนะ
ผู้ใหญ่ใจดีก็ส่งลูกกูเรียน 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 กูอยากเอิดปากแล้วกูอยากเสื้อใจสิขาดกลัวซะเด้อ เออ
เออพี่น้องเข้าใจบ่ น้องมนต์ก็บ่มีเงินใช้ข่อยก็บ่มีเงินใช้
แสดงให้มึงเบิ่งก็ซื้อดอกเงินกูบักหลายหนึ่ง เออใส่ที่นี่หามึงตายกับบ่เบิดเงินกูน่ะหลาย เพราะกูได้กูเดือน
สิอยู่จั่งใดบ้านเช่าเขาซื้อ สิเอาเงินไสไปส่งลูกไปโรงเรียน
ผู้ใหญ่ใจดีก็ส่งลูกกูเรียน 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 กูอยากเอิดปากแล้วกูอยากเสื้อใจสิขาดกลัวซะเด้อ เออ
แต่มันต้องมีเงิน สรุปแล้วเนาะ ในเมื่อข่อยบ่มี
แสดงให้มึงเบิ่งก็ซื้อดอกเงินกูบักหลายหนึ่ง เออใส่ที่นี่หามึงตายกับบ่เบิดเงินกูน่ะหลาย